ประเด็นเด็ดวันนี้หุ้นไทยขึ้นทำนิวไฮผ่าน 1,250 จุดแล้วจะสามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวนี้ได้แล้วก็ขึ้นไปเป้าหมายใหม่ 1,300 ถึง 1,400 จุดได้หรือไม่หุ้นกลุ่มไหนโดดเด่นนำตลาดในรอบนี้แล้วก็กลุ่มไหนที่จะเป็นม้ามืดกลุ่มไหนที่มีความเสี่ยง ปัจจัยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะในช่วงนี้ทั้งเยอรมนีในยุโรปแล้วก็การประชุมของ FOMC จะส่งผลกระทบต่อตลาดทุนอย่างไรกับผมณัฐวุฒิ ต้นวงศ์ในช่วงรายการเพื่อนนักลงทุนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดทุนนะครับแล้วก็ตลาดเงินในช่วงนี้ซึ่งก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับอยู่2เรื่องด้วยกันนะฮะคนในแวดวงหุ้นเองก็เห็นตัวดัชนีตลาดทุนขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในช่วงปีนี้เคยขึ้นไปสูงสุดที่แถว 1,247 จุดในเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากนั้นก็อ่อนตัวลงไปเยอะนะฮะแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นขึ้นทะลุผ่านด่าน 1,247 จุดก็ไปทำนิวไฮนะฮะแต่ว่าวันนี้นี่อ่อนตัวแล้วก็ย่อลงมานะฮะทำท่าลงมาแต่ประมาณสัก 1,245 จะไปหน้ามาหลังอย่างไรขึ้นมาสับขาหลอกไหมหรือว่าจะขึ้นไปจริงๆโอกาสที่จะทะลุด่านขึ้นไปแถวประมาณสัก 1,300 หรือว่า 1,400 จุดในปีนี้แล้วก็ในเที่ยว รอบนี้มีโอกาสหรือไม่นะนี่เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสนใจจับตามองนะครับเพราะว่าการได้เสียในจังหวะนี้ก็โอ้โหเป็นระดับเป็นร้อยจุดกันเลยทีเดียวถ้าหากพลาดเนี่ยนะครับในขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลกเองก็ทะยานขึ้นมาแถวบริเวณประมาณ 1,740 เหรียญนะฮะหลังจากที่ สลบสลายแล้วก็ซบเซากันมาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะครับกินเวลามานี่โอ้เกือบ9 เดือนเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนที่ซื้อทองนะฮะไปตุนนะฮะนึกว่าแหมยังไงทองนี่กำไรกันอย่างเดียวช่วงที่ผ่านมานี่ติดกันมาในครึ่งปีเลยผ่านมา 7-8 เดือนนะล่าสุดนี้ก็ ราคาก็ขยับกันขึ้นมาแล้วก็เอาละถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกกันนะครับในขณะที่ ข่าวคราวปัจจัยทางด้านต่างประเทศเองก็กลับมาสู่ความสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการประชุมของรัฐสภาเยอรมนีนะแล้วก็การประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาหรือว่า FOMC ที่จะมีการจัดประชุมกันในสัปดาห์นี้นะฮะระหว่าง วันที่ 12 แล้วก็ 13 ธันวาคมประธานโทษเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับส่วนวันนี้ก็นายวันวันนะครับครบรอบหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับเหตุการณ์นายวันวันของ ทางอเมริกาแต่ก็คงจะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะว่าอเมริกาเองก็สามารถที่จะกำจัดเสี้ยนหนามอย่างบินลาเดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในแถบย่านภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะทางด้านห่างเสงกันนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็แดงนะฮะตามทิศทางของตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้นะมาวันนี้ก็ติดลบไปประมาณสัก100 กว่าจุดนะล่าสุดนี้ติดลบอยู่พันต่อประมาณโทษนะ111 จุดนะฮะที่ระดับ 19,715 จุดในเวลานี้ ส่วน ในส่วนของทิศทางของตลาดหุ้นจะไปหน้ามาหลังอย่างไรนะครับผมพาท่านไปดูแล้วก็ ให้ความเห็นในลักษณะของการฟันธงกันไปเลยก็แล้วกันนะว่าเวลานี้ช่วงนี้ควรจะทำอะไรยังไงเนื่องจากเวลามีค่อนข้างที่จำกัดนะครับ ไปดูชาร์ตกันหน่อยหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคนที่เคยดูชาร์ตไม่เป็นดูกราฟไม่เป็นอะไรต่างๆนี่ก็จะพยายามดูให้เป็นนะฮะว่ากันง่ายๆเอาภาษาบ้านๆกันหน่อยหนึ่งนะครับ ภาพใหญ่ใจความของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็คือ เมื่อ ไวๆนี้ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าดัชนีเซ็ตนั้นสามารถที่จะขึ้นมาทำจุดสูงใหม่นะหรือว่าทำ new high บริเวณ 1,255 จุดนะซึ่งก็ถือว่าขึ้นมา ทำจุดสูงใหม่นะเทียบกับจุดสูงเก่านะที่เคยเป็น peak ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลานั้น 2,247 จุดนะหรือกล่าวได้ง่ายๆก็คือแถวบริเวณประมาณ 1,245 บวกลบนี่ก็จะถือได้ว่าเป็นกรอบแนวต้านที่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับการผ่านด่านบริเวณ 1,245 จุดกันขึ้นมาได้เนี่ยนะครับในทาง basic technical หรือว่าในทางพื้นฐานของ วิชาความรู้ทางด้านเทคนิคนะครับก็ถือว่า เป็นการฝ่าด่านที่มีแนวต้านที่แข็งแกร่งนะเป็นด่านใหญ่เลยพูดง่ายๆนะถ้าเทียบกับการรบทัพจับศึกนี่ก็โอ้ตรงด่านนี้เป็นด่านที่สำคัญแข็งแกร่งเนี่ยกว่าจะผ่านนี้มาได้ไม่ง่ายนะแล้วก็ไม่หมูนะฮะต้องใช้ความพยายามอยู่โอ้โหประมาณสัก 2-3 เที่ยวกันเลยทีเดียวนะ ถ้าจากการผ่านด่านตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยสามารถที่จะ เทียบกับการรบทัพจับศึกเนี่ยนะฮะยึดด่านตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยนะฮะ เข้ามายึดด่านยึดเนินตรงนี้ได้แล้วจะรุกไปที่เนินที่ด่านต่อไปเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นฐานที่มั่นใหม่นะหรือว่าเป็น support ใหม่นะ เพราะฉะนั้นการที่อ่อนตัวลงมาในวันนี้นะเขตประมาณสัก 1,245 จุดเนี่ย แล้วก็เป็นราคาปิดทำการของตลาดช่วงภาคเช้าวันนี้ก็ถือได้ว่า ในทาง basic technical ก็จากที่เคยเป็นแนวต้านนี่นะก็จะกลับมาทำหน้าที่เป็นแนวหนุนหรือว่า support เป็นฐานใหม่ของตลาดนะก็คงจะต้องจับตามองดูว่า ยันแถวเขตนี้ได้หรือไม่ถ้ายันแถวเขตนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อคราวนี้เราไปดู เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคที่ ผมมักจะนิยมมาให้ดูเนี่ยอยู่ตัวสองตัวก็แล้วกันนะครับที่สำคัญที่มักจะมาให้ดูนี่ก็คือตัวนี้ที่เรียกว่า เปอร์เซ็นต์ K นะใน Modified Stochastic เนี่ยตัว เปอร์เซ็นต์ K ของ Modified Stochastic เนี่ยล่าสุดที่อยู่บริเวณประมาณ 81% นะครับ ซึ่งก็สูงกว่าค่าเปอร์เซ็นต์ D นะว่าเปอร์เซ็นต์ D อยู่แถวประมาณสัก 77% แปลความเอาภาษาบ้านๆแปลว่าอย่างไรแปลว่ายังอยู่ในทิศทางที่ขึ้นอยู่ครับถ้าอ่อนตัวลงมานี่ก็แปลความได้ว่าเป็นการอ่อนตัวลงมาในขณะที่ว่าเป็น ภาพของการปรับฐานนะหรือว่าการพักฐานก่อนที่ขึ้นได้ต่อ ยืนแถวบริเวณดังกล่าวนี้ ขึ้นไปขึ้นได้ ค่อนข้างที่มั่นคงนะครับ ตัวดัชนีตลาดหุ้นก็น่าจะมีโอกาสนะที่จะขึ้นไปในระยะต่อไปเนี่ยนะครับบริเวณเขต1ใน3นะที่เป็นเป้าหมายถัดไปตัวเลขกลมๆก็ดังที่เห็นอยู่หน้าจอนะฮะ 1,300 นะถัดไปก็แถว 1,350 นะเป้าหมายใหญ่นี่ก็แถวประมาณสัก 1,400 นะฮะโดยประมาณนะหมายถึงว่าถ้าระยะวัน2วัน3วันคือภายในสัปดาห์นี้สามารถที่จะประคองตัวแล้วก็ ยึดเอาเนินประมาณ 1,245 เอา ไว้ได้แน่นๆนะครับก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ปัจจัยหนุนนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของ external factor นะหรือว่าปัจจัยทางด้านต่างประเทศเป็นด้านหลักเนี่ย ก็คงจะอยู่ที่ไม่ไวนี้นะฮะมีการประชุมของรัฐสภาเยอรมันว่าจะมีการผ่านกับกฎหมายฉบับหนึ่งไหมในอันที่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนนะอย่างเป็นทางการ เป็นสปอนเซอร์ในฐานะเป็นเจ้าหนี้นะให้กับชาติยุโรปที่อ่อนแอนะฮะจะผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้หรือไม่นะในวันที่ 12 นี้แล้วก็ วันที่ 2 13 ก็มีการประชุมของ FOMC หรือว่าคณะกรรมการกำหนดนโยบายธนาคารกลางแห่งยุโรปของอเมริกานะครับว่า จะเอื้อนเอ่ยว่าอย่างไรซึ่งเมื่อวานนี้ผมฟันธงไปแล้วหรอว่าผมว่าไม่มีหรอก QE 3 เหตุผลอะไรเดี๋ยวก็ค่อยไปขยับให้ฟังอีกทีหนึ่งคราวนี้มาดูความเคลื่อนไหว ของเยอรมันหน่อยหนึ่งนะครับจุดเด่นที่น่าสนใจเมื่อวานให้ดูไปทีหนึ่งแล้ววันนี้ฉายซ้ำอีกหน่อยหนึ่งเผื่อใครยังไม่ได้ดูตกข่าวเมื่อวานนะฮะ ถ้าใน ทางกราฟถ้าใครดูเป็น ถ้าดูไม่เป็นทำไงไปเรียนหน่อยหนึ่งนะฮะ ความจริงมีตำรับตำราเนี่ยอยู่เยอะผมเองก็เขียนไว้นะ ผมเองก็เขียนตำรับตำราเนี่ยเอาไว้อยู่ อาจจะหา search หาชื่อผมไหมใน Google นะณัฐวุฒิรุ่งวงศ์เสร็จแล้วก็หาคำว่ากราฟเทคนิคง่ายนิดเดียวเจอเลยนะครับแล้วก็เข้าไปอ่านตามนั้น แต่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่มาเรียนกันนะครับนะเสียเวลาหน่อยนึงแล้วก็เสียสตางค์ค่าครูนิดนึงมาเรียนได้นะแล้วก็แทนที่จะ ยังไงฮะเสียสตางค์เป็นแสนเป็นล้านหลายล้านนะฮะเสียค่าครูนิดหน่อยถ้าไม่อยากเสียค่าครูอย่างที่ว่าเข้าไปฟรีฮะ search หาชื่อผมณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กราฟเทคนิคง่ายนิดเดียวเสร็จแล้วก็ ลองเอามา apply ประยุกต์ใช้กันหน่อยหนึ่งเอาละมากันที่กราฟของ DAX ซึ่งเป็นดัชนีของตลาดหุ้นเยอรมนีนะครับ ภาพนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็น ภาพของแบบสามเหลี่ยมนะ เนี่ยหน้าตานี่เรียกว่าสามเหลี่ยมนะฮะ โดยการ ล่าสุดที่ตัวดัชนี DAX ของตลาดหุ้นเยอรมนีเนี่ยนะสามารถที่จะ breakout up ก็คือทะลุแนวต้านเขตสามเหลี่ยมเนี่ยฮะตัวเลขกลมๆเอาแถว 7,000 แล้วกันนะฮะล่าสุดที่ขึ้นมาแถว 7,200 จุดผ่านมาแล้วนะโดยทั่วไปแล้ว ในนัยยะทางสถิติที่มีนัยยะสำคัญคือว่าการผ่านด่านแนวต้านในรูปแบบสามเหลี่ยมเนี่ยมักจะตามมาด้วยการแรลลี่หรือว่าการวิ่งขึ้นนะในรอบใหญ่ๆมักจะวิ่งขึ้นเยอะเลยนะไม่ใช่จุด2จุด200-300จุดอะไรเงี้ยขำๆนี่ไม่ใช่นะ วิ่งกันเยอะเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะทำ new high ด้วยนะอย่าง high เก่าที่เคยทำเอาไว้ตอนเดือนพฤษภาคมเนี่ย 7,600 นะไม่คอรนานะ จะมี new high เกินกว่านี้หมายถึงว่าใน price pattern แล้วก็ในรูปแบบดังกล่าวนี้นะคราวนี้ไปดูทางด้านดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ของตลาดหุ้นนิวยอร์กซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น หัวใจนะครับ ของโลกนี่นะฮะ ว่าเป็นยังไงภาพใหญ่ใจความที่เห็นอยู่หน้าจอของท่านเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบ head and shoulder นะหรือว่าหัวและไหล่หัวและบ่านะตรงนี้นี่เป็นหัวนะฮะตรงนี้เป็นไหล่ซ้ายนะนี่เป็นไหล่ขวา มีคอด้วยนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับนี่เป็นเขาเรียกเส้น neckline ท่านอาจจะงงเฮ้ยมันดูเป็นหัวและไหล่ยังไงผมว่าเป็นแบทแมนนะเป็นเหมือนมนุษย์ค้างคาวไหมครับนะนี่หัวห้อยกันลงมานี่มีไหล่ซ้ายนี่ไหล่ขวาแล้วก็ มี เส้น neckline อยู่ตรงนี้ถามว่าตัวเลขกลมๆแล้วจดไว้เลยนะครับ 13,360 point 13360โดยทั่วไปในรูปแบบ Head and Shoulder Bottom ลักษณะดังกล่าวนี้ถ้าสามารถที่จะผ่านด่านตรงนี้ขึ้นไปได้นี่ก็มักจะตามกันขึ้นมาด้วยการขึ้นรอบใหญ่นะฮะรอบใหญ่นี่จะไปไหนขึ้นไปนี่ก็ target หน้าเนี่ยนะครับอยู่แถวประมาณสัก 14,000 นะฮะถ้าไกลๆหน่อยก็ 14,700 โดยประมาณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการประชุม ในสัปดาห์นี้นะฮะเพราะนั้นก็น่าสนใจใครอยากจะซื้อ ถ้าถามว่าแบบรอดูหน่อยได้ไหมผมว่ารอ นะวันที่ 12 นี่รัฐสภาเยอรมันนี่จะโหวตออกมายังไงแต่เดาๆกันหมายถึงว่าที่มีเสียง ให้ความเห็นกันเวลานี้คิดกันว่าคงจะผ่านแหละนะคือถ้าไม่ผ่านนี่ยุ่งเลย รัฐบาลของนายกรัฐมนตรี สุภาพสตรีเหมือนเมืองไทยเวลานี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่รอดนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ทางด้านอเมริกานี่ หลายๆคนบอกว่าน่าจะมีออก QE 3 ผมให้ความเห็นว่าไม่น่าออกนะเหตุผลก็ว่าเป็นเรื่องของเหตุบ้านการเมืองของอเมริกันเนี่ยในประวัติศาสตร์นี่เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะก็คือใกล้เลือกตั้งเที่ยวนี้จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปรัฐบาล มักจะไม่ออกนโยบายที่ไปกระทบนะฐานเสียงของตัวเองฐานเสียงของเดโมแครตนี่ก็คือผู้เสียภาษีคนจนนะผู้ใช้แรงงานนะ เกิดออกมาตรการอย่าง QE 3มาเนี่ยโดนด่าอีกแล้วครับบอกโอ้ยเอาเงินของคนทั้งประเทศเงินเอาภาระภาษีของคนทั้งประเทศไปอุ้มตลาดหุ้นไปอุ้มคนรวยซวยฮะโดนด่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่น่าออกไม่น่ามี QE 3เนี่ยแต่พูดแบบนิ่มๆพูดแบบเหมือนรักษาน้ำใจพูดเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่นะก็จากเบอร์นันเก้คงมีเหมือนเดิมนะ ทางธนาคารกลางจะใช้มาตรการที่จำเป็นในคนอย่างนี้ถ้าหากตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีก็คงจะออกมาแนวเดิมผมว่าอย่างนั้น แต่ถ้ามี QE 3มาก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะในมุมมองของผมนะ แต่ถามว่าแล้วแบบนี้มันจะขึ้นได้ไหมถ้าไม่มี QE 3ผมว่าตัวที่ผลักดันนี่เป็นเรื่องของยุโรป นะเป็นยุโรปนี่ว่าวิกฤตการณ์รอบนี้ในระยะ 30 ปีให้หลังนี่เป็นเรื่องของยุโรป พูดมาตั้งนานนี่เป็นเรื่องของ external factor นะครับเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เข้ามามีผลกระทบกับ ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นด้านหลักนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อธิบายกันตามตรงนี้ก็คือนี่เป็นเรื่องที่เรียกเป็นโลกเดียวกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเป็นเรื่องของ globalization ก็ ถ้าว่าไปนี่ก็คือแต่ผมอธิบายให้ฟังบ่อยๆนี่สำหรับผู้ลงทุนนี่ก็คือว่าถ้าคุณนึกไม่ออกเหมือน ถ้า ระบบในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเป็นระบบทุนนิยมโลกที่เป็นทุนนิยมที่เรียกว่าเป็นทุนนิยมแบบพึ่งพานะแล้วก็เป็นทุนนิยมบริวารนะโดยที่ว่ามีอเมริกานี่ก็ของอเมริกันนี่ก็เปรียบเทียบกันเหมือนระบบสุริยะจักรวาลนะอเมริกานี่เปรียบเทียบไปเหมือนดวงพระอาทิตย์นะ ของระบบ solar system นะแล้วก็ ดัชนีดาวโจนส์ของตลาดหุ้นอเมริกาเทียบไปก็เหมือนนิวเคลียสนะหัวใจของดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่งที่เหลือก็เป็นดาวนพเคราะห์นะหมุนรอบนะอเมริกาหมุนไปทางไหนนี่ดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คืออย่างยุโรปนะฮะประมาณว่าดาวพุธดาวศุกร์หมุนตามนะ แล้วก็ดาวที่อยู่ไกลๆออกมานี่ก็หมุนไปด้วยนะครับหมุนหมุนเวียนเวียนไปด้วยตลาดหุ้นเมืองไทยนี่เป็น ดาวดวงไหนในดาวนพเคราะห์นะฮะ โทษทีนะฮะไม่ใช่1 ใน 9ดวงนะครับเข้าใจว่าจะเป็นดวงที่15นะฮะ ดวงจันทร์นะฮะของดาวพฤหัสบดีเนื่องจากว่าตลาดหุ้นไทยนี่เป็นไซส์ที่เล็กมากนะเปรียบเทียบกับทางด้านตลาดหุ้นอเมริกาในของเรานี่เล็กกว่าเขาใน350 เท่าตัวนะนั่นก็คือขนาดแล้วก็ไซส์ที่ว่าของไทยนี่เป็นจุดเล็กๆนะในระบบทุนนิยมโลกเพราะฉะนั้น การที่อเมริกานะฮะแล้วก็ยุโรปแล้วก็โลกก็หลายซึ่งเนี่ยหมุนไปทางด้านไหนนี่ของเราก็เลยหมุนตาม อย่างที่คุณเห็นกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องทุนต่างชาติเข้ามาซื้อขายในตลาดทุนบ้านเรานี่ 20% เท่านั้นเองนะฮะ 20% ถ้าฟังไม่ผิดนะครับ ในจำนวนที่ปริมาณมูลค่าการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ย30,000 ล้าน 40,000 ล้านเนี่ยฝรั่งเข้ามาซื้อขายในตลาดทั่วบ้านเราเนี่ย 20% แต่เป็น 20% ที่สามารถที่จะ dominate นะคือชี้ทิศชี้ทางว่าตลาดทุนบ้านเราเนี่ยควรจะขึ้นหรือตกเนี่ย นะก็เป็นเรื่องของกฎ 80-20 นะที่หลายๆคนคงเคยได้อ่านตำรับตำราเรื่องนี้กันมาแล้วเนี่ยนะครับโอเคคราวนี้กลับมา ในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะผมว่าของเราคงจะอยู่กันประมาณนี้ก่อนมั้งนะรอดูผลการประชุมของทางรัฐสภาเยอรมันวันที่ 12 รอดูผลการประชุมของ FOMC นะครับในวันที่ 12 13 ที่จะถึงนี้ แต่ถ้า ไม่พูดเรื่องว่าจะรอข่าวรอความชัดเจนอะไรต่างๆที่ว่ามาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นทรายที่เป็นทางเทคนิคอย่างเดียวเนี่ยมีดีฮะมีลุ้นเพราะอะไรเพราะดัชเยอรมนีเนี่ยบอกว่ากำลังจะวิ่งขึ้นนะแต่ว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยมีโอกาสว่าจะ break out แถวประมาณ 13,360 แล้วก็วิ่งขึ้น ของเมืองไทยนี่ break out ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ 1,245 ช่วงนี้ก็พยายามประคับประคองยืนตรงนี้ให้ได้กันหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะนี่ก็เป็นภาพใหญ่ใจความของตลาดในระยะที่ จะไปข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วถามว่าทำไงถ้ายันแถวประมาณ 1,245 จุดได้ผมว่าก็น่าถือหุ้นเอาไว้นะเพราะว่าถ้ามันวิ่งขึ้นไปสัก 1,300 นี่แปลว่าจากนี้ไปใน50 point จริงไหมฮะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นไปสัก 1,350 จุดนี้100 point ถ้าขึ้นไปสักประมาณ 1,400 200 point โดยประมาณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาขายปุ๊บปั๊บเวลานี้คุณอาจจะเสียโอกาส แล้วก็ ขายหมูที่ชนิดที่เรียกว่าลดหมูความกันได้นะ เดี๋ยวก่อนสักพักหนึ่งจะไปเปิดสายนะครับ ให้ถามสดๆกันนะครับในช่วงรายการนี้แต่ก่อนที่ไปเปิดสายนี่ นี่ฝากกิจกรรมประชาสัมพันธ์กันตรงนี้หน่อยหนึ่งผมมีการจัดทำตลาดหุ้นคู่มือตลาดหุ้นนะ ทุกไตรมาสเลยนะตั้งแต่ตอนต้นปีนะไตรมาส1นะมองเหมาปีแล้วก็ไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยทำมาแล้วก็ปรากฏว่าหลายๆท่านบอกว่าให้ผลตอบแทนที่โดดเด่น คือผมให้หุ้นเด่นๆเนี่ยไตรมาสละไม่เกิน5หลักทรัพย์นะแล้วก็ปรากฏว่า มันโชคดีฝีมือยังไงก็ไม่รู้ปรากฏว่าดีมากเลยปีนี้ ไตรมาสแรกให้โดดเด่นเอาไว้ในตัวอย่างแสนสิรินะประมาณบาท20 ตังค์ล่าสุดที่2บาท50 ตังค์ก็ขึ้นมานี่ก็ประมาณสักเอาว่า 100% นะครับอย่างตัว InTouch นะหรือว่าตัวชินวัตรเดิมเนี่ย แนะนำซื้อเอาไว้ในเวลานั้นก็ประมาณสัก40 บาทนะเวลานี้ขึ้นมา70 บาทขึ้นมาโอ้ประมาณสัก 70-80% โดยประมาณ หรือในช่วงของไตรมาส2เนี่ยนะครับผมคัดเลือกเอาหุ้นประเภทอย่างพวก KCE พวกโรจนะ พวกอะไรต่างๆนะครับราคาแถวประมาณ 4-5 บาท ขึ้นมาก็ประมาณ 8-9 บาท 10 บาทเนี่ยประมาณสัก 60-70% บางท่านเนี่ยบอกว่าโอ้พูดเอาแต่ได้สิเอาแต่ผลงานที่ดีตัวแย่ๆไม่เอามาพูดบ้าง ตรงนี้นี่คือแฟนรายการของเรานี่นะครับได้อุดหนุนผมมาเนี่ยทุกไตรมาสอยู่แล้วใช่ไหมฮะคือผมก็แนะนำในไตรมาสละ5ตัวอย่างเงี้ย ถ้าตัวแย่ๆคงถ้าแย่จริงจะโทรเข้ามาด่าได้เลย ไม่มีนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีแยกจริงผมก็มาพูดด้วยทีนี้จะออก หุ้นไตรมาส 4เนี่ยนะครับหุ้นเด่นไตรมาส 4เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ใน ท่านสามารถโทรสั่งจองนะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสิ้นสุดวันที่1ตุลาคมหลังจากวันที่1ตุลาคมไม่ขายนะฮะมีสตังค์ก็ไม่ขายนะ ไม่รีบสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้ ไม่มีวางขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับจัดทำเฉพาะท่าน ที่โทรสั่งซื้อเท่านั้นแล้วก็ทำจำนวนจำกัดราคาไม่ใช่บาท2บาท100 200นะครับราคาเป็นพันนะครับ ท่านก็โทรไปจองตามนี้ 029275800 แต่ถ้าโทรไปแล้วสายเต็มสายตึมนะครับหงุดหงิดเสียเวลา ท่านเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ facebook.com นะฮะแล้วก็ / ต้นทานขอบนะ facebook.com / ต้นทานขอบแล้วก็สามารถสั่งซื้อในนั้นได้เลยนะมีท่านก็คลิกเข้าไปดูได้เลยว่านี่ตัวหนังสือหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ มีหุ้นเด่นยังไงสั่งซื้อยังไงเบอร์บัญชีเรียบร้อยนะ <laughs> เข้าไปตามนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สบายใจอยากคุยกับทางเจ้าหน้าที่ก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้ เปิดสายสดคุยกันหน่อยหนึ่งนะครับที่เบอร์ 027257979 นะ 027257979 ก่อนจะไปเจอคำถามสดเอาคำถามแห้งหน่อยเดินนะครับคุณสวัยนะครับถามก็มาว่าตัวรจนะนะฮะเห็นล่วงกันลงมาแรงนะฮะ เจอน้ำท่วม <laughs> ผมว่าอย่างนี้มากกว่าคือหุ้นเนี่ยมันขึ้นไป ทำภาพที่เขาเรียกว่าเป็น double top นะคุณสวัย10 บาท 20 ตังค์นะฮะพอไม่ผ่านนี่ก็เลยลงกันหน่อยนึงแล้วก็มาอ้างกันเรื่องน้ำท่วมคือถ้าจะอ้างกันเรื่องน้ำท่วมผมว่าฟังไม่ขึ้นนะหนึ่งก็คือว่าหนึ่งมันยังไม่ท่วมนะท่วมนี่อยู่ทางเหนือโน่นอยู่ทางแพร่ทางน่านอะไรยังไม่ไหลไปถึงกรุงเทพ <laughs> ยังไม่มาถึงนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหรือสองถึงจะท่วมตอนนี้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะที่เขามีการกระจายความเสี่ยงฮะโดยเขาไปซื้อไปเทคโอเวอร์ในกิจการในระยองแล้วก็กบินทร์บุรีนะฮะก็กระจายความเสี่ยงกันไว้พอสมควรแล้วหรือถ้าจะบอกว่าพอน้ำท่วมผมงงอยู่ หุ้นบางตัวที่แบบอย่างบริษัทประกันไทยรีสมมตินะวันนี้ขึ้นหน้าตาเฉยเลยนะฮะก็ ลงมาที่ support อยู่แถวประมาณสัก9 บาท 15 ตังค์ถึงประมาณสัก9 บาท 45 ตังค์โดยประมาณครับคุณป๊อปครับสายสดครับคุณป๊อป
ครับจะถามว่าตัวไทยออยล์ครับพอดีมีทุนอยู่
เชิญครับ ฮะ
66 บาทนะครับอาจารย์
ทำไง
จะทำไงดีฮะจะซื้อเพิ่มดีไหมหรือว่าจะยังไงดีฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะพอดีเห็นอาจารย์เคย
ทำไงดี ครับ ครับ
week ก่อนๆเคยบอกว่าเอ๊ะมันจะถึงดิวไม่ใช่ถึงดิวสิมันจะจบรอบ
อ๋อ
cycle วันมันก็เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆฮะ
ผมดูไว้มันมีวันสำคัญที่อยู่วันที่10ในวันหนึ่งแล้วก็วันสุดท้ายอยู่วันที่27มันไม่ใช่เลื่อนวันนะหมายว่ามันมีวันที่มีนัยสำคัญที่อยู่ตอนเดือนสิงหาคมในวันหนึ่ง28แล้วก็วันที่10กันยายนอีกวันหนึ่งแล้วก็
ฮะ อ๋อ มีนัยยะ
ท้ายอยู่วันที่ 27ให้มันไว้แค่เลื่อน
ครับ ถ้าอย่างนี้มันเลื่อนไปแล้วพอดีเห็นอาจารย์บอกมันจะขึ้นสมมติ
นะครับ
SET Index มันขึ้นไปเท่าที่ดูรู้สึกเวลากับราคามันจะไม่ค่อย
ครับ ไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมโอเค
<laughs> เลยงงๆนี่สองคำถามนะอาจารย์แล้วก็ตัวไทยออยล์ใช่
เอาว่า เวลามีค่อนข้างจำกัด
ครับครับ
มาคุยกันเรื่องของ timing เรื่องของอะไรที่เป็นเรื่องของสลับซับซ้อนที่ค่อนข้างจะ advance เยอะเดี๋ยวชาวบ้านร้านช่องฟังกันไม่รู้เรื่องคือคุณป๊อปกับผมนี่คุยกันรู้เรื่องกันอยู่สองคน <laughs> เพราะนั้นผมไปตอบไทยออยล์ก็แล้วกันนะฮะ
ได้งั้นขอไทยออยล์เลย
ไทยออยล์หุ้นน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแย่นะตามที่เรารู้นี่คือไตรมาส2นี่ขาดทุนสต็อกน้ำมันนะเหตุที่ว่าขาดทุนสต็อกน้ำมันนี่ก็ รับรู้ซึมซับข่าวไปเป็นที่สดับเรียบร้อยแล้วก็ มีการปรับฐานลงมาปรับฐานลงมานี่เรียกว่าเป็นการปรับฐานลงมาเนี่ยโดยภาพใหญ่เป็นคลื่นที่4ของมันแล้วก็เจอฐานไปเรียบร้อยละแต่ว่าประมาณสัก64 65 บาทโดยประมาณนะครับในขณะที่มีแนวต้านทางเทคนิคที่เป็น downtrend เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก66 บาทถ้า breakout เขต66 บาทเนี่ยก็น่าจะขึ้นรอบหน้าผมก็จะว่าจะมี new high เกินประมาณเกิน70นะน่าจะไปสักแถวว่า75 76 บาทได้ ถ้าต้นทุน66 บาท1ถือนะครับ2อยากซื้อเพิ่มไม่ขัดศรัทธาถ้าทะลุด่านตรงนี้ขึ้นไปได้หมดเวลานะครับในวันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามข่าวกีฬาในช่วงของ TNN Sport กันครับโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ